เอาล่ะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Wuthering Waves วันนี้ผมจะมาเจาะลึกความสามารถของ Chisa นักเรียนสุดสวยจากเมืองโฮนามิ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ผมขอฝากร้านเติมเกมสักหน่อยนะครับ Index Game Center เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีทั้งแบบ ไอ ดี Pass และ UID ถ้าเติมผ่านเว็บไซต์มี Index Coin เก็บไว้ใช้เป็นส่วนลดครั้งถัดไป จะเติมผ่าน LINE หรือแฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ตอบไว แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัยไม่มีการรีฟัน ลิงก์อยู่ใน description เลย สำหรับ Chisa นั้นเป็นตัวละคร sub ดี พี เอส ในทีมแปะ DoT ธาตุธาตุอะไรก็ได้นะ แล้วก็สามารถ heal เพื่อนได้ด้วย อาวุธเนี่ยใช้กรรไกรหรือว่าเป็นดาบใหญ่นะอาวุธในเกมธาตุเนี่ยเป็นธาตุมืด หลักการเล่นคือเก็บ Forte ใช้ ulti เอา buff ให้ตัวเอง แล้วก็กดโจมตีค้างจนเกจหมด แล้วก็ตัวละครนี้มีรวบมอนด้วยนะแบบรวบโหดมากๆ ส่วนการเก็บ Forte ก็คือการทำ damage ใส่ศัตรูนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill หรือว่า ulti ก็ตาม โดยจะมี rotation ดังนี้คือ intro skill กดโจมตี สาม ครั้ง ulti แล้วก็ skill เพื่อเข้าโหมดเลื่อย จากนั้นกดโจมตีค้างจนกว่าเกจ Forte จะหมด ก็เอาโทออกไปได้เลย เดี๋ยวเรามาย้อนดูกันแบบช้าๆอีกรอบนะ เริ่มมาเนี่ย intro แล้วก็กด skill จากนั้นกดโจมตีรัวๆได้เลย จนกว่า Chisa เนี่ยจะใช้กรรไกรตัด แล้วก็ต่อด้วย ulti เพื่ออัพ buff damage ในโหมดเลื่อย จากนั้น Forte จะเต็มให้ทำการกด skill อีกครั้ง เพื่อเข้าโหมดเลื่อย สุดท้ายก็กดโจมตีค้างยาวจนกว่าเกจ Forte จะหมดได้เลย โดยการกดโจมตีค้างเนี่ยจะเป็นการใช้ท่าโจมตีปกติในโหมดเลื่อยอัตโนมัตินะ แล้วก็เมื่อเกจหมดเนี่ยจะใช้ท่าปิดท้ายเองด้วย ซึ่งท่าทุบพื้นปิดท้ายจะได้รับตัวคูณ damage เพิ่ม ตามจำนวน Forte ที่ใช้ ซึ่งหากเรากดโจมตีรัวๆหรือว่าแบบกดโจมตีค้างแล้วปล่อยเนี่ย มันจะทำให้ Chisa เนี่ยใช้ท่าทุบพื้นก่อนที่ Forte จะหมด และจากนั้นเนี่ยก็จะออกจากโหมดเลื่อยทำให้การใช้ Forte เนี่ยใช้ได้ไม่หมด damage ตอนทุบพื้นเนี่ยก็จะเบาลง เพราะว่าถ้าทุบพื้นเนี่ยมันจะแรงตามเกจ Forte ที่เราใช้ไป ก็เป็นตัวละครที่ combo ค่อนข้างจะง่ายไม่ซับซ้อนมาก การเล่นเนี่ยค่อนข้างจะง่ายเลย แถมมี heal แล้วก็ buff ให้กับทีมอีกด้วย แต่ตัวละครที่จะได้ buff ของ Chisa นั้นต้องสามารถแปะ DoT ธาตุได้ หรือว่าทำความเสียหายเป็น DoT ธาตุ ยกตัวอย่างเช่นซานิตอนแปลงร่างเนี่ยทำ damage เป็นสเปกโตแฟสซอลหรือว่าคาเดเซียที่สามารถแปะ DoT ธาตุได้ ก็จะได้ buff เจาะเกราะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แถมยังได้เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์จาก DoT มืดที่ Chisa เป็นคนแปะ สามารถแปะได้สูงสุด สาม stack รวมแล้วเราจะได้รับเจาะเกราะทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดนำ Chisa ไปเล่นในโหมดเรือผีก็จะเก่งขึ้นไปอีก เพราะว่าตัวละครนี้ค่อนข้างจะเก่งกับมอนหมู่ มีรวบมอนระยะไกลมากๆ โดยจะสามารถดึงมอนที่ติด mark ของ Chisa เข้ามาได้ ส่วนวิธีการแปะ mark เนี่ยก็คือการกด skill แค่ skill เท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็น skill เพื่อเข้าโหมดเลื่อยหรือว่า skill แบบปกติก็ตาม วิธีการดึงมอนง่ายๆ ก็คือการกด dodge กลางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นการกด dodge ระหว่างท่าที่ทำให้ลอยตัว เช่น Heavy Attack หรือว่า skill ก็ได้เช่นกัน จะเป็นการใช้หลอดใต้ Forte เพื่อดึงมอน หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือกด skill ตอนที่ Forte เต็มก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่วิธีที่ใช้หลอดใต้ Forte เนี่ยมันจะดึงมอนได้ค่อนข้างจะช้านะ แล้วก็ดึงได้ไม่ได้ดีเท่ากับการกด skill ก่อนจะไปต่อผมขออธิบายเรื่อง Outro ของ Chisa ก่อนนะ โดย Outro เนี่ยจะให้ buff ที่เพิ่ม Max Stack ของพวก DoT ธาตุขึ้นอีก สาม นอกจากนี้ยังเพิ่ม Electro Range อีก สาม stack หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะว่ามันคืออะไร debuff นี้มันก็คือ DoT ธาตุไฟฟ้านั่นแหละที่เพิ่มมาใหม่ ปกติ DoT ไฟฟ้าเนี่ยจะมีแค่ Electro Flare ที่ทำความเสียหายแบบเรื่อยๆ แต่เอฟเฟกต์ธาตุที่เพิ่มมาใหม่เมื่อ stack Electro Flare เต็มหรือว่าถึง สิบ จะเปลี่ยนเป็น Electro Range ที่จะเพิ่มความเสียหายของ Electro Flare ครั้งถัดไป ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวละครไหนที่ใช้งาน Electro Flare เลยแม้แต่ตัวเดียว นอกจากนี้ Outro ยังทำให้เมื่อตัวละครที่แปะ DoT ธาตุหรือว่าสร้างความเสียหายแบบ DoT ธาตุได้รับ buff Taste of Brand หรือว่า buff เจาะเกราะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง Passive Inherent Skill buff แรกเมื่อกำจัดศัตรูที่ติด mark ของ Chisa จะ reset skill ของ Chisa สามารถ trigger ได้ทุกๆ สาม วิ แล้วก็ buff ที่ สอง เมื่อใช้ Intro หรือว่า ulti ได้ buff Havoc Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ buff โบนัส heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาเนี่ย สิบสอง วิ แล้วก็เมื่อตัวละครใดในทีมก็ตามที่มี buff เจาะเกราะของ Chisa กำจัดเป้าหมายที่มี mark จะทำให้ สาม วิหลังจากนั้นศัตรูที่โดน damage จากตัวละครที่มี buff เจาะเกราะจะแปะ mark ใส่เป้าหมาย ลำดับการอัพ skill ให้อัพเป็น Forte Liberation Basic Attack skill แล้วก็ Intro สำหรับกลุ่มดาวนั้นตัวละครนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง gameplay หรือว่าสไตล์การเล่น เป็นการเพิ่ม damage แล้วก็ทำให้เล่นง่ายมากกว่า เริ่มที่ หนึ่ง ดาว พวกท่าโจมตีในโหมดเลื่อยเนี่ยจะไม่ถูกขัดจังหวะ แล้วก็ mark ของ Chisa จะเพิ่มเอฟเฟกต์เมื่อแปะใส่เป้าหมายดังนี้ หนึ่ง คือเพิ่ม เอ ที เค ของ Chisa สามสิบเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาเนี่ย สิบห้า วิ สอง ทำ damage แบบ fix damage นะ ก็คือ damage นี้จะไม่สามารถเพิ่มได้เลย damage เนี่ยเป็น damage เลขนี้ตรงๆเลยนะ ใส่ศัตรูที่เราทำการแปะ mark แล้วก็ damage นี้จะไม่สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่าที่กำหนดได้ แล้วก็นับว่าเป็น Basic Attack Damage สำหรับหนึ่งดาวนั้นจะเก่งมากถ้ามอนมาหลาย wave โดยเราเนี่ยจะเอา Chisa มาเพื่อแปะ mark ใส่มอนแล้วก็สลับออก แต่กับบอสเนี่ยไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ เพราะว่า damage นี้มันบวกเพิ่มไม่ได้ damage เนี่ยมัน fix ตรงๆเลย แล้วก็ damage นี้เนี่ยสามารถ trigger ได้แค่ครั้งเดียวต่อเป้าหมายนะ สอง ดาว Chisa ได้รับเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวละครทุกตัวที่มี buff เจาะเกราะของ Chisa จะได้รับ buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Attribute Damage Bonus สำหรับคนที่งงนะว่า Attribute Damage เนี่ยคืออะไร มันก็คือ damage ธาตุนั่นแหละ แต่เป็น damage ธาตุของตัวละครนั้นๆ สาม ดาวผมขอสรุปแบบสั้นๆเลยนะ คือมันคือ buff เดียวกับ ulti เลย ที่เพิ่มตัวคูณในท่าโหมดเลื่อย แล้วก็ทำให้ท่าเหล่านั้นเนี่ยตีเกราะบอสแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่งงนะเกราะบอสคืออะไร เกราะบอสเนี่ยมันคือหลอดขาวๆใต้หลอดเลือด ซึ่งเมื่อเกราะนี้หมดจะทำให้บอสล้ม สี่ ดาว mark ของ Chisa เนี่ยจะแปะ DoT ได้ไวขึ้น คือปกติเนี่ยเมื่อมอนที่มี mark โดน damage จากตัวละครในทีม จะแปะ DoT มืด ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะ trigger ทุกๆ สอง วิ แต่พอเป็น สี่ ดาวเนี่ยมันจะกลายเป็น หนึ่ง วิแทน ห้า ดาวเพิ่ม damage โบนัส ulti แล้วก็ทำให้การใช้เกจใต้หลอด Forte เนี่ยลดลง ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ หก ดาว กันตายตอนที่เรากำลังใช้ท่าในโหมดเลื่อย แล้วก็เอฟเฟกต์ของ mark Chisa เนี่ยจะได้รับการอัปเกรดเพิ่มขึ้นดังนี้ หนึ่ง ศัตรูที่มี mark ได้รับ damage ประเภท DoT ธาตุแรงขึ้น สอง ศัตรูที่มี mark ได้รับ damage จาก Chisa แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ หก ดาวนั้นก็คือการเพิ่ม damage ให้กับศัตรูที่มี mark นั่นแหละ โดยตัวละครที่เห็นผลชัดเจนที่สุดก็คือซานิที่การโจมตีหรือว่าท่าต่างๆ ตอนแปลงร่างเนี่ยจะถูกนับว่าเป็น Spectrophassal Damage ส่วนคาเดเซียจะไม่รับผลประโยชน์จาก buff นี้นะ ก็เป็นกลุ่มดาวที่เข้าใจง่ายแบบเข้าใจง่ายมากๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ส่วนจุดคุ้มทุนเนี่ยถ้าจะไปทำ damage คือ สาม ดาว แต่ก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะ เพราะว่าโดยภาพรวมแล้วตัวละครนี้มี damage ที่ไม่ได้แรงมาก แล้วก็ถ้าเกิดจะเอาลงเรือผีแบบสบายเนี่ยก็ หนึ่ง ดาวนะ สลับตัวไปมาตอนที่มอนเปลี่ยน wave สอง ดาวได้ buff เพื่อน แต่ก็ไม่ได้ buff เยอะมากขนาดนั้น มันก็คือ buff ธาตุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ สรุปก็คือเปิดตามงบเลยดีกว่า ไม่ได้มีจุดคุ้มทุนที่น่าสนใจมากขนาดนั้น ถ้าไม่นับ หก ดาวนะ แล้วก็การคำนวณต่างๆเนี่ยผมยังไม่ได้นับรวมพวก damage DoT เข้าไปเสริมนะ เป็นแค่ damage ตัวละคร pure ๆ มาต่อกันที่เรื่องของอาวุธ อาวุธประจำตัวเนี่ยจะให้เป็น buff Revelation Damage เมื่อแปะ DoT ธาตุอะไรก็ตาม โดยจะได้รับ แปดเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุด สาม ครั้ง เมื่อ stack เต็มจะทำให้ทุกตัวละครในทีมได้รับ Attribute Damage ซึ่ง buff นี้ Chisa ก็ได้นะ แล้วก็อาวุธที่มี damage รองลงมาจะเป็นของลูป้าที่ให้เป็น buff Revelation เหมือนกัน ส่วนอาวุธอื่นๆเนี่ยก็ตามที่ขึ้นให้ดูเลย จะเป็นอาวุธถาวรแล้วก็อาวุธสี่ดาว โดยอาวุธสี่ดาวเนี่ยผมจะแนะนำเป็น สาม ชิ้นนะ อาวุธแรกเนี่ยจะได้ เอ ที เค เมื่อเราแปะ DoT ธาตุ อาวุธต่อมาก็จะเป็นอาวุธ Battle Pass อันใหม่ สุดท้ายก็จะเป็นอาวุธที่เมื่อเรากด skill จะได้ เอ ที เค ส่วนอาวุธประจำตัวของตัวละครอื่นจะแรงกว่าอาวุธตู้ถาวร แต่ไม่แรงเท่าของลูป้า ใส่เพื่อเอา stat ไม่ได้ buff เอฟเฟกต์ใดๆของอาวุธ สำหรับ Echo ก็เป็นเซตใหม่ สาม ชิ้น คู่กับเซตมืด สอง ชิ้นเลย พวก sub stat เนี่ยก็หาเป็นแบบตัวละคร damage ทั่วไปเลย โดย damage เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็น Revelation Damage อี อาร์ หาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Main Slot ใช้เป็นดาบคอสสี่ของเลเวทานที่เป็นเซตใหม่ ส่วนคอสสามเนี่ยใช้เป็น สอง ธาตุหรือว่า หนึ่ง ธาตุ หนึ่ง เอ ที เค ก็ได้ แล้วก็ในอนาคตถ้ามีตัวละคร ดี พี เอส มืดมาก็อาจจะใช้มูลิตก็ได้เช่นกัน ซึ่งในตอนนี้ทีมที่น่าใช้มูลิตเนี่ยก็จะมีแค่ทีมของคาริเซีย แต่ในทีมนี้เราจะไม่ใส่เป็นเซตมูลิตห้าชิ้นนะ เพราะว่า ห้า ชิ้นเนี่ยมันให้ เอ ที เค คาริเซียเนี่ยใช้เป็น เอช พี เอ ที เค เนี่ยไม่ได้ใช้ เราก็ใส่แค่ สอง ชิ้นพอเอาแค่คอสสี่ โดยจะเลือกเป็นเต่าหรือว่าเป็นนกก็ได้แล้วแต่ชอบ โดยเราจะใส่ Chisa ไปแทนโลเวอร์ในกรณีที่เอาไปเล่นเรือผีนะ เพราะว่าโลเวอร์ในเรือผีเนี่ยมันแอบเล่นยาก แล้วก็ Chisa เนี่ยมันจะดีกว่านะ ก็พูดเรื่องทีมแล้วก็มาต่อเรื่องทีมเลยดีกว่า คือในตอนนี้เนี่ยจะเอาไปเล่นได้จริงๆจะมี สาม ทีมเลยก็คือ ดี พี เอส เป็นซานิ ฟีบี้ หรือว่าคาริเซีย เพราะว่าในตอนนี้ยังไม่มี ดี พี เอส ตัวไหนที่เล่นกับ DoT มืดเลย ทำให้ตัวเลือกเนี่ยจะมีแค่ตัวละครที่เล่นกับ DoT ธาตุอื่น เพื่อเอา buff เจาะเกราะ สามสิ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Max Stack ของธาตุนั้นๆอีกสาม stack แล้วก็ก่อนที่จะไปดูกันต่อผมต้องบอกก่อนนะว่า Chisa เนี่ยผมใส่เป็นเซต heal ห้าชิ้นเลย เพราะว่าผมไม่มีของปั้นนะ ผมเลยต้องใส่เซต heal ไปก่อน แล้วก็เลเวลตัวละครเนี่ยจะอยู่ที่แค่ หกสิบ ส่วนพวก skill แรงต่างเนี่ยผมก็อัพไปแค่นิดเดียวนะ มาเริ่มที่ทีมแรกนะ ทีมคาเดเซีย ชาโคน่า Chisa ซึ่งน่าจะเป็น The Best ทีมของ Chisa ในตอนนี้ แล้วก็ทีมนี้เราสามารถใส่ Chisa เป็นเซต Moonlit สองชิ้นได้ เพื่อเอาไป buff คาเดเซียสำหรับทีมนี้ Chisa จะมาแทนที่ Rover ที่เป็นตัวเพิ่ม stack ของ Aero Erosion ซึ่งทำให้คาเดเซียมี damage แรงขึ้น โดย buff ที่ Rover ให้จะเป็น Amp Aero ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากดาบประจำตัวในกรณีที่ rank ห้านะ เพราะว่าดาบ Rover เนี่ยเราสามารถทำให้ถึง rank ห้าได้มันแจกฟรี แล้วก็เทียบกับ buff ที่ Chisa ให้นะ ให้เป็นเจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก passive ตัวเอง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จาก DoT มืดเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ DoT มืดเนี่ยเป็นหก stack นะ stack ละ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าตัวไหน buff ดีกว่า ก็ต้องบอกว่า buff amp ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแรงกว่าอยู่แล้ว แต่มันแทบจะไม่ต่างกับเจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ยิ่งเราเนี่ยไปตีบอสเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เจาะเกราะของ Chisa เนี่ยก็จะแรงกว่านะ แล้วก็ทีมนี้สามารถเล่นได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นเรือผีหรือว่าตีบอส แล้วก็ Rover เนี่ย damage ค่อนข้างจะเบากว่า Chisa นะ ต่อให้ Rover เนี่ยจะเป็น เอส หก ก็ตาม ภาพรวมทีมนี้ค่อนข้างจะเล่นลื่นไหล แม้ว่าตัวละคร Rover ลมจะเล่นง่าย แต่บางทีเนี่ยตัวละครมันลอยกลางอากาศบ่อยเกินไปก็แอบหลบท่าบอสยากเหมือนกันนะ แล้วก็ทีมที่สอง ซานิ ฟีบี้ Chisa สำหรับทีมนี้ Chisa จะใช้เป็นเซตมืดแบบปกติ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากเอามา sup แบบ sup จริงๆ ให้ใช้เป็นเซต heal ห้าชิ้นก็ได้เหมือนกัน โดย Chisa ในทีมนี้จะมีหน้าที่เป็นแค่ heal กับแจก buff เจาะเกราะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซะมากกว่า เรื่องเพิ่ม max stack เนี่ยแทบไม่มีผลอะไรกับซานิเลย แถม DoT แสงในทีมนี้ก็ไม่ได้ทำ damage แต่จะไปเพิ่มเกรดให้กับซานิแทน ทำให้ buff ที่ได้ในการเล่นทีมนี้ก็จะมีแค่ buff เจาะเกราะนั่นเอง ภาพรวมทีมนี้แทบไม่ต่างจากการใส่ตัว heal แบบปกติสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวละครเนี่ยไม่ได้มี Impact มากขนาดนั้นถ้าเกิดเทียบกับทีมคาเดเซีย เพราะว่าทีมนั้นเนี่ยการเพิ่ม max stack ทำให้คาเดเซีย damage แรงขึ้น ทีมที่สาม ทีมฟีบี้ ดี พี เอส เล่นคู่กับชาโคน่าหรือว่า Rover แสงก็ได้ แต่ถ้าเอาไปลงเรือผีเนี่ยผมแนะนำเป็นชาโคน่าจะเล่นง่ายกว่านะสำหรับทีมนี้แทบไม่ต่างจากทีมซานี้เลย แต่จะมีเรื่องเพิ่ม max stack Spectro Fessel ที่ทำให้ damage แรงขึ้น แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะ เพราะว่า damage DoT ท่านในตอนนี้มันไม่ได้แรงเวอร์มาก ทำให้ภาพรวมเนี่ยไม่ค่อยต่างจากทีมซานี้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นทีมฟีบี้ ชาโคน่า Chisa เอามาลงเรือผีเนี่ยการเล่นจะทำให้เล่นง่ายขึ้นแบบมากๆเลย เรื่อง damage เนี่ยถ้าเอาไปตีบอส damage โดยรวมอาจจะสู้ตัว heal ที่มีแบบพวก buff amp ไม่ได้นะ สรุปสำหรับ Chisa นั้นเป็นตัวละคร sup ดี พี เอส damage ไม่ได้แรงมาก แต่เล่นง่าย รวบมอนโหด แปด DoT มืดดีมากๆ ก็คงต้องรอ ดี พี เอส มืดที่ใช้ DoT มานั่นแหละ หรือไม่ก็เป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่เป็นธาตุไฟฟ้า ที่สามารถเล่นกับ DoT Electro Flare ได้ เพราะว่าตัวละคร Chisa นั้นมี Outro ที่ buff DoT ไฟฟ้า ซึ่งไม่แน่ว่าตัวละคร ดี พี เอส ถัดไปที่ Chisa สามารถเล่นได้ หรือว่าเป็น The Best Team อาจจะเป็นตัวละคร ดี พี เอส ไฟฟ้าก็ได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย